น้องเจตะก็มาเล่นที่ทุ่งนานะคะ
เดี๋ยวหมา
เล่นกับพี่ใบปอและคุณพ่อค่ะที่ทุ่งนาค่ะ
ทางด้วย อย่าไปไกลเดี๋ยวหมามันกัด
สนุกชอบใจ ตะก็นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
กำลังเหยียบน้อง น้องเบรกกระทันหัน
สนุก สนุก
อ่ะไป
ตะเหนื่อยแล้วเหรอ ฮะ
โอ้ยทันลูก
เก็บดอกไม้กันค่ะ ตะก็นั่งอยู่กับคุณแม่ เอ้า ขี้หิน เก็บขี้หิน เอ้า โอ้ย โอ้ย อะไรนะ โอ้ย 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 ระวัง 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 พี่ลองชนพี่ ลองชนพี่ โอ้ย อย่าใส่ปากน้องนะ โอ้ย โอ้ย
โอ้โหมาอีก
รถไถนากำลังมาค่ะ มาแล้ว แอบแอบลูกแอบแอบรถไถนากำลังมา
อืม
อุ้มเอาไหม
เอา
<laughs> มาแล้ว ตามมาแล้ว บึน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  บึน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 ไปแล้วไปแล้ว
กลับบ้าน
รถไถนาไปแล้ว รถไถนาไปแล้ว บึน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 รถไถนา บึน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 
ดินมัน
ไถนา รถไถนา
วางเหยีย
ชำเลืองดูพี่ด้วยนะ
บขากัน
ระวังเหยียบขาน้องนะ เออวิ่งออกไกลๆกัน ปล่อยเลยไม่ต้องเดินตามขนาดนั้นหรอกจุนโตเออ นี่มาเอานี่มาเอาตัวนี้มาเอาตัวนี้นี่ <laughs>